สวัสดีค่ะ Nissan March นะคะ ราคา หนึ่งแสน บาทค่ะทุกท่าน สีดำคันนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยชนหนักค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบ เกียร์ธรรมดาค่ะ เล่มเอกสารพร้อมนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ในราคา หนึ่งแสน บาทนะคะทุกท่าน สภาพภายในเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ ดูแลรักษาความสะอาดง่าย ดูแลง่ายนะคะ โทนสีดำค่ะ ภายนอกก็สีดำ ภายในก็สีดำนะคะ สีดำดุดันค่ะ ท่านใจสนใจนะคะ หนึ่งแสน บาทเป็นเจ้าของจับจองไปใช้งานกันได้เลยนะคะ คันเล็กๆค่ะ ขับขี่ง่ายคล่องตัวหาที่จอดง่ายนะคะ สนใจติดต่อนัดดูรถทดลองขับได้นะคะ สายตรงไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ